ซูกินี่นะคะ
อืมบวบฝรั่งนั่นแหละสวย
แกะจากซูกินี่ ความรู้สึกเหมือนเราน่ะเป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ
มาถึงอ่าข้างในโปรเดกาแล้วค่ะงามแล้วงามแล้ว โอเคแล้ว
นี้นะคะก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วค่ะเช้านะคะ นี่ สามารถทำเป็นของขวัญของฝากได้นะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่จะพาทุกคนไปแกะสลักโชว์ค่ะ เป็นการแกะสลักโชว์ครั้งแรกของปีนี้นะคะ นานแล้วที่นิดไม่ได้แกะแต่ว่าเป็นการได้รับเชิญจากร้านโปดิก้านะคะ ร้านโปดิก้านี่เป็นร้านขายส่งของสวิตนะคะ ซึ่งจะมีแบบผู้ประกอบการเจ้าของร้านอาหารเจ้าของโรงแรมมาเยอะมากค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะนิดได้พี่ดอกไม้มือกล้องของเรานะคะ ไปเป็นลูกทีมของเราไปช่วยเรากันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะ
เรียบร้อยมาถึงห้าง
มาถึง
โปรเดกาแล้วนะคะ ก็พวกเราก็จะขนของลำเลียงไปที่อ่าที่หน้างานเนาะแม่นิดเนาะ
ใช่ขึ้นข้างบนค่ะ เพราะว่าเป็นการจัดในห้างเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปตั้งซุ้มกัน
ขึ้นข้างบน โอเค โอเค ไปตั้งซุ้มกัน
เรามาถึงแต่เช้าก็รถจะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ขับรถซิ่งไหมป้าดอกไม้
สุดยอดเลยถูกใจ
เดี๋ยวจะให้เบิร์
นางมั่นมาก
โอ้ยนี่ทุกคน
โห
อันนี้ส่งมาจากเมืองไทยนะคะ นี่ไปซื้อที่จตุจักรแล้วก็ส่งไปรษณีย์มาช่วงที่กลับไทย
ไม่แตกหักเลยเนาะแม่นิดเนาะ
ไม่แตกหักเลย สวยมาก
แม่นิดเอาเข้าไปในเส้น อุ้ยน่ารักมากเนี่ยชอบมากเลย เอาเข้าไปอีกจ้า มันอยู่ในเส้นขาว โอเค
ไม่รกมาก
อันนี้ก็จะเป็นกิ่งองุ่นที่ป้าดอกไม้ตัดทิ้งแล้วนะคะ
เอามาแค่นี้ก่อน
นางก็เอามาประดิษฐ์ประดอยค่ะ
อยากโชว์มากป้าดอกไม้ไป
<laughs> ใบเฟิร์นค่ะ
บุกป่าฝ่าดงที่ไปเก็บใบเฟิร์นมาให้นิดนะคะ ใครอยากรู้ว่าป้าดอกไม้ไปเก็บที่ไหนด้วยตามดูคลิปป้าดอกไม้ด้วย
<laughs>
นี่ตอนนี้เราก็พร้อมกันหรือยังคะป้าดอกไม้
พร้อมแล้วค่ะเกินร้อยไปเลยค่ะทุกคน
ไปขึ้น ไปขึ้นข้างบนกันค่ะ
ขึ้นลิฟต์เนาะแม่นิดเนาะ
ใช่ฝั่งนี้ค่ะ ดูสัมภาระของเรานะ เต็มรถเข็นเลยค่ะ
เขียนสู่กฎจราจรวันนี้ซ้ายหรือขวา
ไป <laughs> มีใบขับขี่ป่ะนี่
บ้านมี
<laughs> ไปค่ะ
อากาศเย็นๆหนาวๆเนาะ
ใช่
โอเคบ่แม่นิดยังบ่มีใบขับขี่เลยนี่ระวังนะคะ
เออ ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่บ่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถูกบ่โอเค
เพราะว่ารีบใหญ่เอากดค่ะ
อืมดีไหม
มีแค่สั่นเดียวล่ะ
แต่ชั้นเลขศูนย์บ่
แม่นจ้ะ โอเค ไปค่ะ
ระวังเด้อป่าดอกไม้จะเลี้ยวเลยเด้นี่โอ้เดี๋ยวค่อยถอยหลังออกเนาะ
เนี่ย อ่า เฮาเข็นแมนเฮาเข็น อันนี้คืองานแกะสลักทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวไปเปิดผ้าให้ดูตอนที่เราจัดถาดแล้วกัน อันนี้ด้วย
ดีใจได้มาร่วมงานกับนางค่ะ
เย้เย้
มาเป็นลูกมือมาช่วยนางทุกอย่างค่ะทุกคน
ใช่ ดีใจที่ป้าดอกไม้มาช่วยเหมือนกันนะคะขอบคุณมากค่ะว้าวไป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 
จ้ายินดีมากมาก ว้าว bonjour ก็ทุกคนมาทักทายแม่นิดแล้วนะคะ ก็มาแบบ
Ça c'est le
เปิดประตูออกมาทุกคนก็แบบอุ๊ย ว้าว
ça c'est les carottes, ça, ça c'est le les euh,
ก็แม่นิดอธิบายว่า
c'est les
อันมันคืออะไรโน่นนั่นนี่นะคะ ทุกคน
Ça c'est euh,
มาถึงอ่าข้างในโปรเดกาแล้วค่ะทุกคน
Oui, oui, c'est juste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 .
ไปค่ะทุกคน ก็มีพนักงานมาต้อนรับแล้วก็ผู้จัดการของโปรดิก้าอ่าตอนแรกนั่นแหละค่ะที่เป็นคุณผู้หญิงนะคะเขาก็แนะนำบอกว่าเนี่ยให้พวกให้พวกคุณเข้าไปข้างในจะมีคนนำทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้างโปรดิก้านะคะ ขายข้าวสารอาหารแห้งขายทุกอย่างค่ะ ทุกคนจะเป็นราคาส่งอย่างที่แม่นิดบอกนะคะ อ่าที่นี่ป้าดอกไม้ก็จะมาช็อปเป็นบางครั้งค่ะ
โต๊ะอาซิน้อยไป Merci beaucoup.
D'accord, merci. C'est pas assez la table nit.
อ๋อ oui oui oui
อ่าโอเค
เก็บตกบรรยากาศจัดถาดแกะสลักนะคะทุกคน มาถึงก็เก็บของ เอางานแกะขึ้นอ่าขันโตกเนาะ แล้วก็ตกแต่งกันค่ะ นี่ ป้าดอกไม้เป็นไงบ้างคะ
จมให้แม่นิดแล้ว
<laughs> พี่น้องป้าดอกไม้จมจม
รู้สึกในถือคนอื่นจม
<laughs> เคยแต่จมให้ผัว
แม่นิด
เป็นยังไง มื่อนี้มาถือป่าดอกไม้จมเป็นยังไงโอ้เฮ็ดไปกะสั้นไปฟ้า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 วะติ
แม่นิดแม่นิดดอกไม้อันนี้นะดอกทูบนี่เฮาเอาไว้กลางมันก็โอเคอยู่แต่ว่ามันสิมันสิโอมันสิโอเคคือถ้าเฮาเอามาให้มันระยะทั้งข้างเบิดได้บ่หรือว่า
คะ อ่า เออดอกหยัง
มือสิเอามันเป็นสีธรรมชาติจังหน่อย
จังซี่ล่ะแม่นแม่นป่าดอกไม้ให้เป็นคนเปะเวอร์แม่นิดเป็นคนศิลป์เอาคัดแย่งกันพี่น้องบอกโอ้ยสวยมาก
เอาสิบ่โอเค เคบ่นี่ตามดอกไม้ โอเคบ่พอแล้วเนาะดอกไม้เนาะ
นี่ซอฟต์พาวเวอร์ของ Thailand มาก ๆ ค่ะ Amazing Thailand นะคะ
ดีใจมากค่ะ วันนี้ป้าได้มาร่วมงานกับแม่นิดมาเป็นลูกมือให้นาง
สุดยอดเลย
แล้วป้าดอกไม้ก็มาบ่นนางบอกว่าต้องทันเวลาต้องรีบแล้วนางสั่น
ซัน
นางจะเป็นคนแบบว่าถ้าใครมาเร่งนางนางจะทำอะไรไม่ถูก
ใช่ แบบแล้วก็ป้าดอกไม้ก็บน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 
ถ้าถ้าเกิดป้าป้าดอกไม้กระตุ้นนางมากๆ แล้วนางจะทำอะไรไม่ถูกแล้วช้าลงไปกว่าเดิมป้าดอกไม้ก็
<laughs>
ป้าดอกไม้ hardcore นะทุกคน
ก่อนก่อนจะปักหนึ่งดอก โอเคบอลูกน้อง <laughs> โอ้แต่มันสวยมากเลยค่ะทุกคน
หัวหน้าโดนบ่นนะวันเนี้ย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
บอสนิดโดนบ่นนะวันเนี้ย
นี่ทุกคนสวยมาก
บอ พ่อเหรอเนาะดอกไม้โอเคไหม
พ่อพ่อสวย สวยมากค่ะป้าดอกไม้ อ้าวประตูปิดแล้ว โอ้มาเก็บก่อนจังหายอุ้ยสวยมากทุกคน มันสวยอลังการมาก
เสียใจเดี๋ยวให้ดูก่อนป้าดอกไม้ทำงานพลาดวันนี้ค่ะ
ฮะ
ก็คือเสียบลวดเข้าไปแล้วมือป้าหลงมาโดนตรงช่อตรงยอดของไอ้เนี่ยแม่นิดอ่ะเนาะ
ไม่เป็นไร ตรงยอด ค่ะ
เอาไว้เลย
ตรงยอดแครอทใช่
ก็ต้องเอาทิ้งเนาะ
ป้าดอกไม้บ่นเรื่องนิดไม่ตัดลวดมา เพราะว่าการตัดลวดแต่ละอันน่ะมันใช้เวลานาน เพราะว่ามันมีสองขนาดขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ แล้วขนาดใหญ่น่ะมันตัดยากมันแข็ง
ใช่ก็บ่น
ข่อยหัว ข่อยหัวเจ้าจะข่อยเมื่อยพี่ดอกไม้
อะไรแก้สถานการณ์ได้
ทุกคนมันสวยมากอ่ะ นี่
แก้ไขสถานการณ์
เบิ่งพี่น้องลักทายก่อน เบิ่งจมอีหยัง
ศูนย์เป็นแม่มาศูนย์เป็นเอาบอกตั้งแต่เทื่อแรกว่าให้หาขาตั้งกรอบรูปกรอบหยัง
โอ้ย โอ้ยบ่
บอกตั้งแต่
ตั้งพิงพิงก็ได้ดอก
สิบปีขึ้นหลังพุ่นขี้ไล่
โอ้ยเบิ่งนะ
จักไปเฮ็ดอีหยังเนาะ
เฮ็ดอีหยังน่ะ
กันนี่นะมันมีขาตั้งเกิดกันยังว่าน้อยเตรียมไว้เด้อใบประกาศอันรางวัลชนะเลิศนั่นเฮ็ดขี้ไล่แท้
เอาพิงก็ได้
สิไปพิมพ์จังไดบอกว่าให้ไปหาขามาตั้งขี้ไล่
โอ้ยเนาะ จมหลายบ่เมื่อยติยาย
เฮ็ดอีหยังค่าจมให้แต่ผัวเลยบ่ได้เฮ็ดให้เห็นบ่บอกมาตั้งเลย
แม่น
ให้เราได้มือนี้
ข้าตัวจมให้แตะลูกแตะผัวบ่มีเวลา
อันนี้นี่เอ้ยสิเน้นตัวตลอดเลย
เอาให้เบิ่งให้โชว์นะโชว์พี่น้องนะ
เน้นตลอดเลย
นี่นะคะ ชนะเลิศตอนนั้นยังเป็นนางสาวยังไม่ได้เปลี่ยนไอ้บัตรเอ่อพาสปอร์ตเลย ตอนนี้เป็นนางแล้ว โอ้โหอายิ้มหน่อยค่ะ
ศูนย์เนี่ยยังมาลอยยิ้มเร็วว่าไงพี่น้อง อันใบอันนี้มันธรรมดามันระดับชนะเลิศเดี๋ยวป้าดอกไม้บอกนางตั้งแต่สองสามปีที่แล้วว่าให้ตั้งให้ตั้ง
นี่ มันเป็นงานศิลป์ค่ะ งานศิลป์งานอาร์ต เอาลองคำเบิ้ง ลองคำเบิ้งคำได้บ่
ทำได้บ่ล่ะ
ปาดปุ้ยสุดยอดอีหลีเนาะสม
สุดยอดอีหยัง
สม สมก็เป็นเจ้าของไร่ไร่องุ่นเนาะบุ้ง
มันเกี่ยวหยังอะไรอะ
ประดิษฐ์ประดอยได้เอากับประดิษฐ์ประดอยได้เนาะเก่งอีหลีพูนน่ะอุ้ยตั้งไหนอีหลีสุดยอดเลย
หึ อย่าบอกรู้ว่ามันศูนย์ขึ้นมันหรือศูนย์ลง
ป้าเปิ้ลสิพาไปกินกาแฟ เอาจักแก้วบ่
บ่
เอาน้ำองุ่นบ่
อืม
หาอารมณ์ดีขึ้น
จักหน่อยพุ่นละน้ำองุ่นเอาอยู่
ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
เหลือใจพี่น้องบอกนางมาตั้งแต่เท่าไหร่ตั้งแต่ปีกายนี่แหละมั้ง
สวยมากทุกคนโอ
มาเบิ่งมาหาตำแหน่งตั้งดู
้ ความรู้สึกเหมือนเราน่ะ เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ ตอนนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว
เออหญิง
นี่สวยมากสวยมาก
อันนี้เอาไปตั้งไว้เทิงหน้าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เขาจะสูงกว่า
แมน
หาตำแหน่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ยหาตำแหน่งเราให้ตัวเบิ่งเด้อ
เออเดี๋ยว จัดตัวนี้ให้มันแล้วก่อน
งามแล้วงามแล้วโอเคแล้ว
สวยไหมคะ
สวย
อันนี้คือนำเสนอ
สวยมากเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้จะแกะสลักโชว์นะคะ
เรือน้อย
เป็นการแกะดอกกุหลาบแล้วก็จะมาตกแต่งกระเช้าตรง
สวยค่ะโอเคค่ะสองคนสองแรงแข็งขันนะคะแต่ว่านางนั่นแหละค่ะหัวเรือใหญ่ป้าดอกไม้ก็มาจัดช่วยเล็กๆน้อยๆเสียบดอกไม้โน่นนั่นนี่แล้วก็บ่นให้นางไม่ถูกใจค่ะบ่นมากเลยวันนี้ป้าดอกไม้เครียดค่ะ
งานนี้ไล่ป้าดอกไม้ไม่เสร็จ
เร่งงานให้
ป้าดอกไม้ไมเกรนขึ้นเลย
เร่งนางให้เสร็จเลย โอเคนะคะ เอฟ ซี ผลงานแม่นิดอลังการงานสร้างค่ะนางจัด นางจัดเต็มค่ะ
ถ่ายวิดีโออะไรว่ามันถ่ายรูป
วิ อะไรทายแล้ว
เนี่ยนะคะทุกคนตอนนี้เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
เราจะใส่ชุดไทยสบายข้างไม่ได้เพราะว่าข้างในนี้อากาศค่อนข้างจะเย็นนะคะ ก็จะเป็นโซนผักผลไม้นะคะ แกะสลักเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมทุกคน นี่ภูมิใจมากเลย ตอนนี้นะคะก็คือทางทางร้านนะคะก็ให้สิทธิ์ของนิดเลยว่าจะแกะตอนไหนแล้วก็จะพักตอนไหนนะคะ ตอนนี้ก็เลยกะว่าจะแกะสักชั่วโมงนึงแล้วก็พักกินข้าวกันแล้วก็ค่อยมาต่อกันนะคะดูสวยงามเดี๋ยวนั่งนั่งประจำตำแหน่งก่อน ลูกค้าก็ผ่านไปผ่านมาเนาะ
เอาแม่นิดเริ่มเลยบัดนี้ เอาผลไม้ขึ้นมาจ้ะ
สวยเนาะ เดี๋ยวนะคะจะแกะให้ดู
เดี๋ยวเอ่ยจะยืนทายให้
นี่ค่ะ
เยเยเอียงจักน้อยในเด้อเพราะว่าเขาเข็นรถมา
ได้
โอเคบ่มุมนี้ป้าดอกไม้จะทำมุมนี้นะคะ กระเป๋าเอ่ยว่างข้างล่าง เดี๋ยวจะต้องตัดเอาเด้อ
ได้ได้ได้สวยสวย เดี๋ยวจะแกะ ซูกินี่เนาะภาษาฝรั่งเศสก็ courgette เดี๋ยวเราจะแกะ เป็นดอกไม้นะคะ อันนี้คือนิดเตรียม เตรียมไว้เพื่อจะ เสียบดอกไม้เวลาที่เราแกะเสร็จนะคะ อืมแกะเป็นกุหลาบม้วนนะคะ กุหลาบม้วนนี่เราสามารถ แกะกับ ผักผลไม้ชนิดไหนก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นชนิดที่มี ความ นิ่มหน่อยจะทำง่ายนะคะ
ดูมุมนี้เลยด้านหลังเราจะเห็น เราจะเห็นแม่นิดแกะแบบชัดๆนะคะ ทุกคน
ลูกค้าก็ไม่ได้เยอะมากเนาะจะมาเรื่อยๆนะคะ อืม เราจะเกลาข้างในให้เป็นรูปทรงก่อนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทำเป็นแล้วนะมันง่ายมาก แต่ถ้าถ้าเราเพิ่งเริ่มนะค่อนข้างจะยากนะคะ อย่าอย่าเพิ่งเริ่มอะไรที่ยากมาก เพราะว่าถ้าสมมติว่ายากมากๆนะเราก็จะท้อ แล้วก็ทำไม่สำเร็จนะคะ เริ่มอะไรที่ง่ายๆไปก่อน ป้าดอกไม้ก็แกะได้นะ ป้าดอกไม้ทำสวยด้วย
ตอนที่ซื้อมีดกับแม่นิดมาใหม่ๆอะเนาะทำดอกอะไรนะ
ใช่
ดอกกุหลาบเล็กลีลาวดี
ดอก ดอกกุหลาบลีลาวดีป้าดอกไม้ทำสวยมาก ขนาดนิดเองยังทำทำไม่ได้
แต่มันไม่มีเวลาฝึกฝนแล้วทำงานไร่องุ่นก็เลยวางมือไปเลย
ใช่แล้วก็การแกะสลักนี่มันต้องเพ่งนะคะปกตินะช่วงที่นิดฝึกนะนิดแกะบ่อยมากบ่อยแบบ
อืม ป้าดอกไม้มีปัญหาเรื่องสายตาเนาะตอนนี้ก็ไปผ่าตัดเลเซอร์แล้วเนาะก็ให้แม่นิดทำไป
ใช่ ก็เบาๆไปเนาะ
อืม
เพ่งจนแบบ สายตาแบบไม่ไหวนะคะ นี่ก็เลยพักไปช่วงหลังๆก็จะแกะเฉพาะเวลามีงานนานๆได้แกะทีนึง แต่ก็ยังจำได้นะเหมือนเราทำเป็นแล้วมัน
อืม
พักไปนานแค่ไหนมันก็จำได้นะคะ
อืม
บ้านเราเรียกอะไรบวบบวบฝรั่งเนาะซูกินี่นะคะ
อืมบวบฝรั่งนั่นแหละสวย
แกะจากซูกินี่ นี่ตอนนี้นะคะเรียบร้อยแล้ว กุหลาบม้วนของเราได้แล้วหนึ่งดอก
สวยงามมาก
ปกติถ้าอยู่บ้านนะคะ นิดทำเสร็จแล้วนิดจะจุ่มลงในน้ำนะคะหนึ่งรอบก่อนที่จะขึ้นโชว์ชิ้นงาน เดี๋ยวเราจะมาประดับตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวตัดให้ไม่ต้องลุก เดี๋ยวตัดให้
เออ จ้ะ
เอาลูกเลยบอ
แซมเปิลให้ ดู เราก็จะเอามา นี่
ประดับข้างหน้า
นี่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะแกะแล้วก็เติมเต็ม ให้เต็มกระเช้านี้นะคะ ประมาณนี้ เนาะ ตัดลวด
อันนี้
<laughs>
เฮ็ดหยัง
เข้าใจแล้วเป็นยังปลาดอกไม้ยังจม
เอามีดตัดลวดตัดเหล็กมาก็เอาไปเก็บไว้ในรถเนาะลืมคาวถือเทศหลายสั่นเฮ็ดหยังบ่ถือกันบ่
<laughs> นี่ เห็นบ่เนี่ย
โอ้ย
โอ้ยมันก็ตัดยากเนาะ
เฮาลงไปเอาบัตรบัตรไปกินข้าวอย่าลืมเด้อ
แม่นกินข้าวแล้วเอาขึ้นมานั่ง
อันนี้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนได้แล้วค่ะดอกที่สองกุหลาบม้วนของแม่นิดนะคะทุกคน
นะได้แล้ว อืม อันนี้ได้
ดูวิธีทำของนาง
เราจะ
โอ้
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ นี่ได้อยู่เนาะแล้วก็ชิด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 ไป
สุดยอด
มันเป็นเรือนะป้าดอกไม้
ใช่ค่ะสุดยอดเลย
สวย
แม่นิดอะไรน่ะ
เรียกไหน
แม่นิด
พริกค่ะพริก
อืมทำอะไรคะให้เป็นดอกไม้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ที่จริงมันต้องมีน้ำนะคะถ้าเราจุ่มลงในในน้ำน่ะ
เดี๋ยวจะฉีดให้
แช่ไว้แค่ฉีดไม่พอมันต้องจุ่มในน้ำเลยแล้วทีเนี้ยพอเราจุ่มจุ่มลงไปในน้ำนะคะมันก็จะบาน
อืม เขาจะบานเหมือนดอกไม้อย่างเงี้ยเหรอคะเอาไปจุ่มไหม
ใช่บานมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะไปอย่างนี้
เดี๋ยววันหน้าก็เตรียมอุปกรณ์มาเด้อ
ใช่ ดอกไม้ ดีเนาะเหมือนเรามา
อืม
นั่งเล่น
รีแลกซ์เนาะ
เออรีแลกซ์ได้ตังค์ด้วยนี่นะคะ
<laughs>
สมมติว่ามีพริกนะคะถ้าอยากจะทำดอกไม้ง่ายมากถ้าสมมุติว่าใครไม่มีมีดแกะสลักก็มีดธรรมดาก็ได้นะคะ
มีดทำครัวเล็กๆอย่างเงี้ยเหรอคะเดี๋ยว
ใช่ ก็ก็แค่กรีดลงไปอย่างนี้นะคะ
อืม
ไม่ต้องกรีดจนทะลุนะกรีดกืรีดแค่พอดีพอดีแล้วก็
อ ม
กลีบของเขาน่ะอ่า ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะ กะให้ได้สักอ่าหนึ่ง
สี่ห้าใบใช่ไหม
สี่ห้าใช่ สี่ห้ากลีบใบ
อืม
เรียบร้อย ที่จริงมันต้องลงแช่น้ำเนี่ย
อืม
ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะ นี่นะคะ ถ้าอันไหนที่มันมี
เมล็ดต้องเอาออกไหมแม่นิด
ใช่ใช่เดี๋ยวจะทำอย่างนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ค่อยแกะทีหลัง
โอเค
ให้มันเป็นธรรมชาติ
อลังการงานสร้างของนางค่ะทุกคน
เหมือนเราทำเล่นๆเนาะ
โห สุดยอด
แกะเป็นเราจะแกะดอกไม้นะคะทำกระเช้าตรงนี้ให้มันเต็ม วันนี้ก็คงจะประมาณนี้ค่ะ
ทำดอกกุหลาบม้วนใช่ไหมวันนี้เป็นพุ่มใหญ่เลยใช่ไหมแม่นิดโอเค
ใช่ ก็คือวันนี้จะทำงานแค่สามชั่วโมงนะคะ คือเราเลือกเราเลือกได้ว่าจะทำงานกี่ชั่วโมงนี่ก็เลยกะว่าจะทำแค่สามชั่วโมง เพราะฉะนั้นแล้วสามชั่วโมงเนี่ยนี่จะแกะดอกไม้แล้วก็ทำ
โอเค
ทำซุ้ม เอ้ยกระเช้าดอกไม้ไว้
โอเค
แล้วก็วันถัดไปก็เป็นงานอย่างอื่น อาจจะเป็นแตงโมหรือว่างานชิ้นใหญ่มาแกะให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ
อืมโอเค
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสี่โมงเย็นแล้วค่ะ ช่วงบ่ายนี้ทำงานแค่สองชั่วโมงนะคะ บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นค่ะ เก็บของแล้วป้าดอกไม้เป็นยังไงบ้างวันนี้
สนุกค่ะ happy ด้วย
happy ด้วยสนุกด้วย
ได้มาอยู่หน้างานกับนางสุดยอดเลยค่ะ
ใช่ได้คุยภาษาเนาะได้แนะนำ งานแกะให้ใช่ให้ลูกค้าได้
ได้ทักทาย ได้หยิบโน่นช่วยนี่ก็โอเค
รับชม
happy มาก
เนี่ยค่ะทุกคน สวยมากอันนี้คือบวบฝรั่งนะคะ ที่แกะเป็นดอกกุหลาบ ทำแบบเป็นกระเช้านะคะ นี่ สามารถทำเป็นของขวัญของฝากได้นะ ทุกคนเนี่ยสวยมากเนาะป้าดอกไม้เนาะ น่ารักดีค่ะ นี่ นี่นะคะ นี่ก็เตรียมของเก็บของแล้วก็จะกลับบ้าน
มาจะถ่ายให้
ขับ ขับรถไปส่งป้าดอกไม้ด้วย สวยมาก ป้าดอกไม้วันนี้เป็นไงบ้างคะ
โอ้สนุกค่ะสนุกมาก
สนุกมาก อันดับแรกคือหนึ่งได้ฝึกภาษาแขกไปไทย่มาก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ได้แนะนำใช่
ใช ทักทายผู้คน
แล้วก็ภูมิใจเนาะใครผ่านไปผ่านมาก็ชมเนาะว่าสวยมากเป็นอะไรที่แบบ
อืม อลังการงานสร้างเนาะผลงานแม่นิดเนาะสุดยอดเลย
ใช่เป็น เป็นเขาเรียกอะไรเป็น original นะเขาเรียกอะไรเป็น ดั้งเดิมเขาเรียกว่าอะไร original
original
เป็นภาษาไทยเรียกว่าอะไร <laughs> อุ้ยมันเริ่มอีหล
กันนั่นละมันีเป็นเขาเอิ้นอีหยังเขาก็ฝีมือได้ล่ะ
original เดี๋ยวคิดก่อนโอ้ย original
เขาเรียกมันเป็นงานศิลปะได้ล่ะแกะสลัก
มันเป็น original ภาษาไทยเรียกว่าอะไร โอ้ยลืมอุ้ยคือลืมอีหลี
ดั้งเดิม
โมเมนต์
โบแมน
original มันเป็น
เออ original ล่ะเดี๋ยว เอฟ ซี เขียนมาบอกแม่นิดเด้อว่ามันเป็นใดแม่นิดก็คิดบ่ออกเมื่อยหลายเฮ็ดงานหลาย
เดี๋ยว มันลืมจริง อ๋อ มันเป็นต้นฉบับ
ต้นฉบับเออ
เออมันเป็นต้นฉบับ เป็น เป็นสิ่งที่แบบ หาดูได้ยากนะคะ เป็นต้นฉบับที่หาดูได้ยาก
อืม
ส่วนมากเขาบอกว่าเขาจะเห็นผ่านทางอินเทอร์เน็ตบ้างใน Facebook TikTok YouTube นู่นนี่นั่นนะคะ
อืม อืม
แต่ว่าไม่เคยเห็นของจริงแบบนี้
อืม
พอมาเห็นของจริงแล้วแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะสามารถทำได้ขนาดนี้นะคะ ก็ถ่ายรูปกันทุกคนเนาะ ทุกคนผ่านไปผ่านมาก็ต้องแวะถ่ายรูปนะคะ วันนี้ป้าดอกไม้ทำงานดีมาก แขกไปไทยมาใครผ่านไปผ่านมาก็สวัสดีทุกคนแนะนำนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วเป็น เป็นผู้ช่วยที่ดีมากทุกวันเอ่อทั้งวันเลยนะคะวันนี้
เป็นลูกมือ
เป็นลูกมือที่บ่นเยอะมากๆบ่นตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะคะ
ลูกมือบน บนลูกพี่เนาะ
ใช่ลูกน้องบ่นลูกใช่ลูกน้องบ่นหัวหน้าว่าเออต้องทำนู่นนะต้องรีบต้องเร่งนะต้องนู่นนี่นะ
บนหัวหน้าเนาะ ใครเป็นแม่งานเนี่ยใครเป็นเจ้างานไม่รู้นะทำไม่ถูกใจบ่นเนาะเออขอโทษเด้อ
ใช่ แต่วันนี้สนุกมากเราเราช่วยกันสองคนนะคะเราตื่นตั้งแต่เช้าตีสี่ตีห้านะคะแล้วก็ทำด้วยความสุขเนาะแล้วก็ตอนเที่ยงช่วงพักเราก็ไปกินข้าวที่ร้านอาหารอิตาลีนะคะก็อร่อยมากวันนี้ก็ขอบคุณป้าดอกไม้มากๆที่มาช่วยมาเป็น
อืม เต็มที่เนาะ ไม่เป็นไรด้วยความยินด
กำลังใจมาเป็นเสียงหัวเราะให้ให้เราได้แบบอู้สนุกมากๆเลยนะคะ
ี ด้วยความยินดี อืม
ก็นั่นแหละค่ะหนึ่งวันของเราผ่านไปเรียบร้อยนะคะแต่ว่านิดยังไม่จบงานนะนิดยังจะได้ไปแกะให้ลูกค้าชมอยู่นะคะภายในอาทิตย์นี้ก็จะไปสลับวันกันนะคะก็จะไปแกะเรื่อยๆเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้วยกันนะคะก็จะเป็นงานอีกงานหนึ่งที่นิดภูมิใจมากในปีนี้นะคะเป็นงานใหญ่ที่ทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุขมากๆเลยค่ะ
อลังการ เนาะ
ป้าดอกไม้มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมคะ
ก็ดีใจกับแม่นิดด้วยไม่มีอะไร
อืม
มีอะไรค่ะอยากจะบอกว่าอ่อนซ่อน
อ่อนซ่อนเนาะสะอ่อนค่ะอืม
วันนี้ก็มาช่วยนางมาเป็นลูกมือให้นางหยิบโน่นทำนี่
ใช
จุก่จิกเล็กๆน้อยๆแล้วก็บ่นให้นางอย่าเอาโน่นอย่าเอานี่แหมมันก็สนุกค่ะทุกคนบ้างไหมก็ก็ภูมิใจนะคะที่ได้มาช่วยงานนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขค่ะเพราะว่าส่วนตัวป้าดอกไม้นะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนคลั่งไคล้งานศิลปะค่ะแบบเนี้ยป้าดอกไม้ไม่มีความสามารถแต่ว่าป้าดอกไม้จะชอบจะทึ่งมากสำหรับคนที่มีฝีมือที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะชอบชอบชอบจริงๆค่ะ
ใช่ อืม อืม จิ จริงๆนะป้าดอกไม้ก็แกะได้แต่ว่าไม่ค่อยได้แกะ
ยินดีด้วยแล้วก็ดีใจอืมแต่ก่อนป้าดอกไม้ก็เรียนกับแม่นิดนะมาซื้อมีดแกะสลักกับแม่นิดด้วยแต่ว่า
ใช่
พอหลังจากนั้นมามัน มันมันมีปัญหาเรื่องสายตาค่ะจนต้องไปผ่าตัดเลเซอร์อะไรแล้วอย่างเงี้ยมันก็คือมัน
ใช่ อืม
sensitive มากก็คือ
ช่วงนี้ก็พักสายตาไปใช่
พักสายตาไปแล้วก็ไม่ไม่จ้องอะไรนานๆไม่ว่าจ้องแต่ก็จ้องอยู่เรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแม่นิดเนาะยังเรียนต้อง
อืมอืม
ต้อง limit นะเนาะพ
อืมูต้องแบบต้องอยู่ในช่วง
ดถึง limit
ระวังนะคะก็คือว่าถ้าสมมติว่าแกะสลักนี่มันต้องจ้องตลอดบางครั้งเราจ้องไปนานๆจนลืมกระพริบตาตาแห้งก็จะทำให้มีผลกระทบได้นะคะป้าดอกไม้ก็
อืม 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 อืม
หยุดไปแต่ป้าดอกไม้แกะได้นิดเคยเห็นป้าดอกไม้แกะดอกกุหลาบดอกลีลาวดีก็คือทำสวยมากนะคะ
อืม ดอกเล็กๆเนาะ อืมทำไป
ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะหนึ่งวันของนิดนะคะก็ประมาณนี้แล้วก็ไว้ไปติดตามคลิปป้าดอกไม้ด้วยป้าดอกไม้มีเก็บตกเยอะแยะเลยในในหนึ่งวันของเรานะคะใช่
อืม เออมาช่วยงานนางมาเป็นลูกมือให้นางอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะป้าดอกไม้ก็ทำด้วยไป
ใช่ ใช่
ตัดใบไม้ใบโน่นใบนี่มาให้นางประดับถาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปช่วย
ใช่ทุ่มเทมาก ไปปีนเขาเก็บใบเฟิร์นมาให้คือทุ่มทุ่มเทมากโดยที่ไม่ได้อะไรนะคะมาช่วยด้วยใจช่วยด้วยใจจริงๆขอบคุณค่ะยังไงก็
<laughs> ช่วยค่ะช่วยด้วยใจ ดีใจกับนางเนาะ
ใช่ยังไงก็ฝากทุกคนไปติดตามช่องป้าดอกไม้ด้วยนะแล้วก็ของนิดก็อาจจะมีคลิปมาเรื่อยๆช่วงไหนที่มีเวลาได้ทำคลิปก็จะลงให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะส่วนวันนี้ก็จะไปแล้ว ไว้มาเจอ
ลา เอฟ ซีทุกท่านไปก่อนนะคะ
ใช่ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย